คลิปนี้เราจะมาดูความน่ารักของเจ้าแมวน้ำแสนรู้กันนะคะ ที่สวนสัตว์มายุรมะนะคะ จะมีอุโมงค์ใต้น้ำเพื่อให้มาดูสัตว์ก็คือโซนนี้นะคะ เขาจะมีความขี้เล่นนะคะ สวนสัตว์มายุรมะจะเปิดตอน 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดที่ตอน 15.00 น.นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวน่ะ ประมาณสัก 4 โมงเย็นนะคะ จะเริ่มมืดแล้ว เขาจะมีความโชว์ตัวตลอดเวลา สำหรับค่าเข้านะคะของผู้ใหญ่จะคิดค่าบริการที่ 800 เยนนะคะ ส่วนเด็กก็จะคิดที่ 500 เยนค่ะ อันนี้ไม่ได้แยกชาวต่างชาติหรือชาวญี่ปุ่นนะคะ แยกเป็นผู้ใหญ่กับเด็กเท่านั้น
同埋咁樣游住都可以好輕鬆。
我而家覺得
冇乜揀啊嗰度，即係上咗個雪山。